งอเครือ
นี่นะเข้าแมปมาแล้วนะ
ไม่เครื่อง
มาวิ่งเลย ตึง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 
0 5 บวก
ถ้าปีนบันไดเราจะขี้โกงเกียร์เราจะไม่ทำแบบขี้โกงนะ
5 บวก 9 แล้วก็ 18 14 3 3 2 3 4 2 1 2 4แม่คะแม่บ้านซื้อเครื่องฟอกอากาศทั้งหมด
แป๊บนึงรอให้เพื่อนเขาไป
ลอกคำนี้ไปเลย แล้วก็เสียบกริป
เลือดลดไปนิดนึงไม่เป็นไร แต่ยังไม่ตายนะ โอเค ด่านนี้ไม่ต้องกระโดด ไม่เป็นไรอย่างนี้เราวาร์ปได้ นี่ฉันวาร์ปได้อยู่แล้ว นี่วาร์ปได้ ทำไมด่านนี้มันเกรียนจังวะ โอ้รอตบคนอยู่ได้นี่ ตบหน้าปิวเลยนี่ ขอบคุณเพื่อนที่ช่วย ให้เพื่อนเขาช่วยเราอะทุกคน เพื่อนเขาช่วยเราให้เรากระโดดไปได้ไกลขึ้น
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ถ้าพี่เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่วางไว้ห้องป๊านะ โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะเขียน เดี๋ยวพี่ก็จะเขียนในไลน์ของป๊านะ
ฉันต้องวนกลับมา วน
กลัวป๊าป๊าจะไม่ได้
กลับมาที่เดิม ที่ฉันได้พบเธอตั้งแต่ตอนนั้นฉันต้องวนกลับมา วนกลับมา ไม่เป็นไรฉันไม่แคร์
ป๊าป๊าอย่าลืมตรวจงานของ
วันนี้ฉันจะใจเย็นไว้ก่อนนะ
งานอยู่ที่ห้องป๊าป๊าด้วยนะครับ
วันนี้ฉันจะใจเย็นไว้ก่อนนะ โอ้ใจเย็นไว้นะ
บอกแม่ส้มด้วยเผื่อแม่ส้มก็จะ พูดกับป๊าป๊า
เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปนะให้มัน เร่ง speed นะเร่ง speed ก่อน นี่เร่ง speed โว้ย ได้ดมดอกอากอเพื่อนด้วย
บอกแม่ส้มด้วยเดี๋ยว
ตึงตึงตึงเอา
บอกแม่ส้มด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวาร์ปเอง
บอกแม่ส้ม
ไม่ทุกคนอันนี้คือการวาร์ปเรานะ
บอกแม่ส้มด้วยเผื่อแม่ส้มจะเตือน ป๊าป๊า จำไว้ด้วยนะ จำไว้ด้วยนะครับ ครับ
ให้เพื่อนเข้าไปก่อน ไหน ยู มากัน
แค่เราของเอง แม่ บอก แม่บ้าน สอง
ทำไมด่านนี้มันเกรียนจังเลยฮะ
แม่บ้านซื้อ เอ แม่บ้านซื้อเครื่อง ฟอกอากาศ
อุ้ยตายเลยแค่น้ำตบฉัน
ฟอก
ฉันว่าฉันไปไม่ได้นะ
ก
มันต้องตบมันก่อน
ออาสกา ทั้ง หอ
โอ้
หมด
เลื่อนรถไปนิดนึงไม่แคร์ อันนี้ฉันจะไม่ยอมตกง่ายง่ายเด็ดขาด
เสร็จแล้ว
ฉันจะวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอกับฉันได้พบได้เจอตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา เอ้าตอนนี้ไม่เก่งซะด้วย ฉัน คล้ายต้องมนต์สะกด ใจ และเธอก็ห่างกันไป ห่างกันไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายและไม่ต้องทำพี่เนี่ยเล่นให้หน่อยน้องเล่นไม่ได้ด่านเนี่ย ด่านเนี่ยด่านที่พี่เล่นเนี่ยด่านเนี่ย เห็นไหมด่านเนี่ย เป็นวันนึง ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้งฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอกับฉันได้พบได้เจอตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอกับฉันได้พบได้เจอตั้งแต่ตอนนั้น
อ่ะ ได้แค่แล้ว
ขอบคุณค่ะ พี่เนี่ยเอาอีกแล้ว พี่เนี่ยช่วยด้วย
ป๊าป๊าอย่าลืมดูในไลน์กลุ่มด้วยนะ ป๊าป๊าอย่าลืมดูในไลน์กลุ่มด้วยนะเมื่อกี้พี่ยังไม่รู้ว่าป๊าโทรพี่ไม่รู้ว่าพี่โทรหาที่ลงกลุ่มแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เมีย
ใช่อย่าลืมดูในกลุ่มด้วยนะ
น้องตกอะมีคนตบน้องตก
ทำไปทำไมนั่นแหละ ถ้าไม่ว่าเขาเป็นก็คือแบบ ผ่านด่านแบบโลกนะโอ้เขาพี่ได้แค่หนึ่งครั้งเอง โอ้โห
ฉัน
แบบกากมาก
วน กลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอกับฉันได้พบแต่ตอนนั้นฉันยังวน กลับมา วนกลับมา
โอ้ยก็ผิดก็ผิด ไม่ได้ทำการเล่นแบบนี้ โอ้ยเล่นอูโน่อย่างดีกว่าอีก
ไหน มาก็เลย
ใช่ต้องกดก่อน ยูนู
อ๋อ
ยู นู ไหนนี่มีตารางหมักหมี่ เนี่ยชอบ มาเล่นสนุกมาเล่นสนุกตารางหมักหมี่ เนี่ยอันเนี้ยเล่นเป็นนะ เอาไปก่อน แล้วก็ดูเกม บอกให้เกมที่เล่นหัวเลยบอกให้ น้อยมากที่สองอัน ความแหลกกับความแกล้ง พี่จะเข้าเล่นตามโชว์แล้วก็ช่วยโชว์
พี่เนี่ยช่วยกดปุ่มให้น้องหน่อย ช่วยกดปุ่มให้น้องหน่อย
โอเคได้ พี่มีมือที่ป้องกันได้ดีด้วยนะมือสีแดง มือสีแดง
ทุกคนเดี๋ยวพี่ฉันก็จะมาแล้วนะ
ก็คือผู้ช่วยเหลือนั่นเอง พี่เก่งเรื่องวอลฮอป
คืออะไรวะครับ มันต้องมีเพื่อนตีน้องอ่ะพอเพื่อนตีน้องน้องก็จะตีเพื่อน
เอ้ยว้าวตก เพื่อนตบพี่แล้วก็ตกไง
น้องถามหน่อยเพื่อนเล่นไม่ได้เหรอด่านน่ะ ด่านนี้น้องพอเล่นได้อยู่นะ ถ้าเพื่อนตบน้องน้องต้องขอบคุณเพื่อนเลยเพราะเพื่อนช่วยให้น้องไปไกลขึ้น
เดี๋ยวมา เฮ้ย อ้าว
กดปุ่มให้หน่อย
พี่ไม่เห็นโชว์นะ
พี่จะกดหน้าน้องไหม
อ๋อไม่ได้กดหน้าโชว์ไม่น่าละ
บางครั้งเราอยู่คนละเซิร์ฟ
โอ้ย เดี๋ยวพี่กดเข้าเซิร์ฟโชว์ละ มือสีเลย
เย้ปิ้นยามาแย้ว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 หญิงหญิงหญิง ดึงดึงดึงเอาพี่ตายเหรออ๋อไม่ได้ หญิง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  ดึงดึงโอ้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 
รอเพื่อนไปก่อนนะ
แกสีมี พี่เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวเล่นให้มาเดี๋ยวเล่นให้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพี่บอกเขาเป็นลูกกันเป็น โอ้ยไม่เอาใช้ทางลัดเลย เอาไป ไหนคือเราบอกได้
นางว่าฮอมไม่เป็นเอาเพื่อนน้องออกไปเลย
อ้าวบอกเขาได้แล้วอ้าว
เพื่อนน้องออกไปแล้ว เหลือน้องคนเดียวอะ
เธอไม่เป็นไรคลิปนี้ห้ามตาย ห้ามฆ่าตัวตาย
ตายไปหลายครั้งแล้วล่ะ
หมายถึงว่าห้ามฆ่าตัวตาย
น้องฆ่าตัวตายไปหลายครั้งแล้ว
เฮ้ยอย่า
ฆ่าตัวตายไป3 ครั้งแล้ว
มาแล้ว
อ้าวเขาเปิดรูแล้วน้องไม่ขึ้น
พี่เดี๋ยวพี่ตก
นี่ไงเขาเปิดรูแล้วอ่ะเป็นเพราะเพื่อนเลย เพื่อนเราบังทางขึ้น เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ
ถ้าพี่อาแบบบัวหอบได้เนี่ยก็คือพี่ก็จะแบบดีมากเลยนะ มาแล้วจ้า Bad night to you
โอ้ยกูตบมึงปิวเลยนี่
อ้าว Bad night to you แล้วจะกระโดดค้างทำไม อ้าอ้า
<laughs> นี่
ไม่โชว์มันแบบดู
เพีย มาเลยพี่
ชมเขา
ดุงตุงตุ
เกือบตบพี่ตกเลย
ง มาเร็วมาเร็ว พี่เนี่ย
โรคจิต
พี่เนี่ย น้องลงมาท้ายสุดอะ
อย่าไอ้อีโรคจิตมาแล้ว พี่เนี่ย กระโดดอปีเป็น
พี่น้องทำ wall hop ไม่เป็นพี่ดูดิ จี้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 เห็นไหมน้องทำ wall hop ไม่เป็น
โรคจิต โรคจิตมาแล้ว ไอ้โรคจิตโสโครกจุกเปรต
มือน้องลั่นมือน้องลั่น
โอ้
มือน้องลั่น
ยพี่โดนก็โดน
เนี่ยมือน้องลั่น
โอ้ย แล้วโชว์ เล่นแบบสนุกมากเลยอ่ะ โอ้ยโชว์ตรงนี้เป็นกับดักให้ ไอ้หมอนั่นได้
อุ้ย เพื่อนทำให้น้องปิวขอบคุณนะเพื่อน โอ๊ย แป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคนไอ้ ตุงตุงตุง
แกล้งฉันเนี่ย
เดี๋ยวนะรอพี่ตรง
พี่ก็ตกเหมือนกัน
ด่านฟ้านะ น้องรอพี่ตรงด่านฟ้า เยอะเจาะ เร็ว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  จะไปเพนัน 2 1ดึงดึงดึง เป็นไรเหรอ
ตก
อีกแล้ว เดี๋ยวพี่เนี่ยก่อนโอ๊ย ตุ๊ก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 
<laughs>
อาลีสักแบก
เพลงนี้ก็สุดดีนะ
พี่เนี่ยรอน้องหน่อย
คุณเล่น อร่อยอยู่
เพื่อนตบน้องมาที่ด่านชมพู
โชว์เดี๋ยวพี่จะเป็น พี่โชว์พี่ไปถึงพี่จะไปถึงตรงนั้นได้ไหมแล้วทีถ้าโชว์ถ้าเพื่อนเผลอตบอีกแล้วทีพี่ก็จะไปช่วยแบบ เต็มตา สุขะ โอ้ย ไปแล้วผู้เล่น ไม่เหลือ
พี่เนี่ย
เพราะว่ายังพี่ขอฝึกก่อน
มันไม่เรียกว่าฝึกแล้วมันเรียกว่าหนี
เดี๋ยวเล็กฝึกนี่ โห มาถึงด่านนั้นได้เลยนะ
พี่เนี่ยรอน้องก่อนน้องเพิ่งถึงด่านชมพูเอง
ไม่ใช่พี่แค่ฝึก
มันไม่เรียกว่าฝึกแล้วอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบ ถ้าพี่แบบนี้แบบบินหนีโชว์ ก็ไม่ได้อยู่ดี พี่ก็จะแบบมัสตาร์ด โอ้ย ต้องเป็นตาฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เกือบ
มาเล่นทำไมด่านนี้ ไม่ได้ให้เล่นสักหน่อย ไม่ได้ให้เล่นด่านนี้ ให้เล่นแค่ด่านนั้น พี่เนี่ย
รออยู่รออยู่
บอกให้รอ ไม่รอกันเลย
จูจูดาวิจะปี
พี่นะ
โอ้ยตะโกนใหม่แค่ฝึก
เอ้ย อ่า
อีกแล้วตกเหรอ
เพื่อนค่ะ
ผักเหรอ
เอ้ยเพื่อนใช้ไม้ตียุงตีน้อง <laughs> เพื่อนใช้ไม้ตียุงตีน้อง สมมุติเพื่อนเป็นคน สมมุติเพื่อนเป็นป๊าป๊านะ
เอ้ย
แล้วตัวน้องเป็นแมลงสาบ เพื่อนป๊าป๊าใช้ ไม้ตียุงตีแมลงสาบตัวน้องคือแมลงสาบเพื่อนคือไม้ตียุง
เฮ้ย
เพื่อน น้องบอกว่าให้เล่นแค่ด่านกระโดด ให้เล่นแค่ด่านกระโดดที่น้องทำไม่ได้อะไปเล่นทำไม
ก็มันตกนานแล้วนี่ สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีเลยเนี่ย
พี่นะ
อีเริ่มจีด อียอม ตาลาลีตาลาโล ตกอีกแล้วกินข้าวน้ำกันตกอีกครั้งกินข้าวน้ำแล้ว
2-3 วันกินข้าวน้ำกัน2-3 วัน เอาหัวยัดส้วม
หัวยับซ่วม
ตกอีกแล้ว
เธอจะตกไปถึงไหน
ไม่ได้ละ ด่านเกินหัว มาดู TikTok กันนะคะ
เป็นคนธรรมดา ทุกการกระทำตอนนั้นเธอยังตัวเล็ก
ต้องมนต์สะกดวินาทีนั้นเหมือนดังโลกมันหยุดหมุน
น่ากลัวมาก
ทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป
พี่ก็จะ
ต้องมนต์สะกด
ไม่รู้ว่า บล็อกวอล
กัดกร่อนฉันจากข้างใน ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้